มื้อนี้ผู้ข้าจะได้สู่ขวัญเอาไซให้จีน่าเด้อน้องจีน่าผู้ จบผู้งามเด้อ
Good luck, mates.
บัดนี้ขอเชิญพวกเจ้าทั้งหลายพากันเตรียมเอิ้นเอาขวัญนะ ขวัญอยู่แข้งก็ให้มาลีลาลีลาขวัญอยู่ขาก็ให้มาลีลายลีลายขวัญอยู่แขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต้ามาหวมทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบางท้องคิ้วทั้งขวัญคิ้วและขวัญตาขันกับผายางามดีก็ให้มาสามมื้อนี้วันเนียม ว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญมื้อนี้ขวัญลงพับผีเด้อขวัญแขนซ้ายคอยได้ผีนายดีขวัญแขนขวาคอยได้บาแหลกเด้อขวัญใหญ่คอยได้ <coughs> เขาเอิ้นว่าไม้กวาดใหญ่เด้อให้ได้ขี่ไปอ่องลองอ่องลอง ขอให้ได้เสสนะมาในตานี้ ขออวยพรให้ใจโยนสีที่โจกโรคยาตวงไผให้ยาสุมีเด้อคันว่าเจ้านอนหลับขอเจ้าได้เงินพันเด้อคันว่านอนฝันขอได้เงินหมื่นคันนอนเตือนขอได้เงินล้านเงินทองไหลเข้าบ้านรวยล้นเป็นเศรษฐีเด้อ สิเหตุการณ์เหตุงาน
อืมมันลงก่อนอ่ะ
Marked a location.
ลงตรงนู้นได้ปะ
คอยมั่งมีรวยล้นที่สุดตามระดังกันนั่นละนะ
ลงตรงนี้ก็ได้นะ
สาธุเด้อ ชยตุภวังชยมังคลังเด้อตอนนี้ไฟข้างอยู่ตะปลายไม้นี่ล่ะค่อยลงบ่ได้ ติดบักติดบักพี่น้องค่อยติดบัก ค่อยติดบักค่อยติดบัก
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เอิ้นขวัญจั่งใดน้อบาดนี้ขวัญนี้ดีพอแล้วข้อยบาดนี้